ต่อกันที่ทัพนักเตะช้างศึกชุดยู ยี่สิบสาม ปีของไทยเรานะคะ ก็เตรียมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากตกรอบฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ขณะที่โค้ชซิโก้ค่ะ ก็เตรียมวางแผนโปรแกรมซ้อมทีมชุดใหญ่เพื่อเตรียมลุยศึกฟุตบอลโลกรอบแรกนัดสุดท้ายกับอิรักค่ะ
สนับสนุนโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย
หลังจากนักเตะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ตกรอบแรกด้วยการมี สอง คะแนนนะคะ ในการแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อที่จะคัดเลือก สาม ทีมไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิกเกมที่บราซิลกลางปีนี้นะคะ นักเตะช้างศึกไทยของเราค่ะ จะเดินทางกลับเมืองไทยคืนนี้ และจะมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาทีด้วยเที่ยวบินกาตาร์แอร์ไลน์เที่ยวบิน คิว อาร์ แปดสามศูนย์ ค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะ นายธีรพัฒน์มงคลนาวิน อุปทูตไทยประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ก็ได้เลี้ยงอาหารให้กับนักเตะช้างศึกด้วยนะคะ ขณะที่โค้ชซิโก้ค่ะก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากนี้จะเตรียมแผนในการเก็บตัววางโปรแกรมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ก่อนจะไปเยือนอิรักที่ประเทศอิหร่านในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้ายของกลุ่ม F วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะบอกว่าต้องเตรียมทีมให้พร้อมค่ะ เพื่อที่จะเป็นแชมป์กลุ่ม ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายต่อไป นอกจากนั้นค่ะโค้ชซิโก้ก็ได้ชื่นชมนักเตะชุด ยู ยี่สิบสาม นะคะ บอกว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว รวมไปถึงขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่ส่งกำลังใจมาเชียร์นักเตะ และขอโทษที่ไม่สามารถนำทีมไปต่อในรอบต่อไปได้ค่ะ